ครับผมตอนนี้เฮาก็ สิเข้าไปในป่าเนาะเออก็ต้องเอายากันยุงซะก่อนครับ เพราะว่าเข้าไปว่างหันแล้วอู้บ่ไหวครับยุงหลายครับครับผม
<laughs> มันต้อง
เฮาต้องมา เอายากันยุงซะก่อนครับ
มันต้องแบบนี้เฮ้ยมันต้องแบบนี้
เออ ก่อนเฮาสิเข้าป่าครับผม
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่เด็ดครับไปด้วย
เดี๋ยวสิว่าเบิ่งที่เด็ดครับตอนนี้ทีมงานเฮาพ่อแม่แล้วครับพุ่น ไปแล้วครับเบิ่งทีมงานเฮาครับดังอีสาน
แล่นแล้วครับได้
เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับทีมงานเฮา โดดโดดโดดบ่โดดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโดดบ่ โดดบ่ครับ
เอาในใบอย่างกับคุณมั้ย
ครับผม เข้ามาระยะนี้ครับนี่ ลงไปนี่ครับนี่ นั่นออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาจากนี่ครับนี่ ครับ
ครับ
สุดยอดครับสุดยอด
นำไปเบิ่งกันนะ
ครับมามันสีลงใช่ครับ ระวังเหยียบด้วยครับระวังเหยียบด้วย
แน่นอนอยู่บ่
โอ้สุดยอดครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้วบ่
ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ
โอ้
โอ้ ลังดูครับลังดูครับ
ลังลุดๆแล้วบ่
โอ้นี่ครับโอ้สุดยอดครับสุดยอด ครับผม
โอ้ นี่โอ้
ครับผม สุดยอดครับ อย่าไปใกล้มันเลยครับ แน่นอนครับท่านเฮา
โอ้นายพรานเขาคือแน่นอนใช่ปะ มันมืดฝนบ่นายพราน
เอาครับมัน ฝนที่มาครับผม ฝนที่มาละเฮาก็ที่เอาไปเลี้ยงกลางวันครับมื้อนี้ลองเบิ่งครับสูตรใหม่ล่าสุดครับผม ของนักล่าด่างอีสานเฮา
นี่ก็เข้าไปแล้วนะ
ฮะ อย่าให้ไปนำเถอะ
เจ้าพยายามไม่สุดนะ
เอา
บอบ่สูบ เอามาซะมาลองมึงดูมันส่วนมากมันสูบบ่แล้วแม่
ครับอัดเอาแล้วครับผม
เอามึงก็บ่เอายาเนี่ยคูเลยนี่
เอาไปอยู่ใกล้บ่ได้ครับเขา เขาต้องอยู่ห่างๆ
โอ้มันถูกแม่มันออกสองแม่ล่ะ
อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอย่างบ่ห่วงเลยแหละ ข้างนอกก็สองสามแม่ครับ อัดกลางเว้นก็เริ่มเป็นสี่แม่หาแม่ออกมาแล้ว
ค่อยๆเด้อถุงนี้มันแตกเด้อ มาหาเนี่ยมันขึ้นมาหายากเด้อ
กล้องอันนี้ก็ซูมบ่ได้ครับเห็นพอแตะพุ่มพูนี่แหละ
ไปนะมีมีมันหัวบ่มีเลย
โอ้จะเบิ่งจังไดเอาถือไปให้ข่อยเนี่ย
มันก็สนใจแต่บ่ถุงแล้วมันจะมาสนใจมึงเลย
ได้มาแล้วครับหัง ใส่ หังมันมาเบิ่งกันเลย นะครับต่อกลางเวียน หยิบหนีบไปเรียบร้อย
โอ้โหฝนมาพอดี
โอ้ฝนก็มาแห้งเลย
มันฝนตกเขาต้องเอาจังสี่ครับผม
ถ้าฝนตกเขาต้องเอาแบบนี้ไหมวะพา
ครับผมนายพันต้องจัดแบบนี้ครับผมมัน
เฝ้าเฝ้าเฮ้ยเฝ้าเฮ้ยบอก
โอ้ยเร็วๆมันละเป๊ะ
โอ้เจ็บคุยแน่ก็บ่ได้บาดนี้ ภาคโดนกับฝนตก